สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ Startup Guru นะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันเสาร์นะครับ ก็เวลาเดิมนะครับ วันนี้เราก็มีสาระเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับ ข้อสงสัยต่างๆนะครับ ในรถสามล้อนะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องหัวข้ออะไรนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะอ่าวันนี้เราก็มาในหัวข้อสี่ธุรกิจที่มีสามล้อสายบรรทุก
อืม
แล้วได้ประโยชน์สูงสุด
ใช่ครับก็คือ ทุกวันนี้เนี่ยคือตัวรถสามล้อเราเนี่ยมันค่อนข้างมีบทบาทนะครับ ในเรื่องของ
การบรรทุก
การบรรทุกต่างๆ ในธุรกิจของของลูกค้าต่างๆนะครับ
ใช
ว่า
่
ค่อนข้างมีประโยชน์ทีเดียวนะครับ ในในแต่ละ ธุรกิจของของลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือตัวตัวรถสามล้อแชมป์ก็คือในเรื่องของ
การบรรทุก
การบรรทุกนะครับ
ค่ะการใช้บรรทุกในธุรกิจต่างๆนะคะวันนี้ก็คือเราจะยกตัวอย่างมาสี่ธุรกิจ
ครับ
วันนี้มีธุรกิจอะไรบ้างเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ
ครับแต่ก่อนอื่นที่จะมา แนะนำตัวรถต่างๆเดี๋ยวเราจะมาพามารู้จักกับตัวรถสามล้อก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวรถสามล้อเนี่ยเป็นแบบไหนและอย่างที่ลูกค้าเข้าใจกันหรือเปล่าหรือจะเป็นตุ๊กๆหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ อ๋อ
นะครับผมก็เดี๋ยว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 ถือกล้องแล้วลองดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามีเกมมาเล่นก็คือวันนี้
ครับ
เราให้บอกประโยชน์รถสามล้อ
ครับ
ขอขอคนละหนึ่งข้อลูกค้าคิดว่ารถสามล้อมีประโยชน์อะไรวันนี้เรามีเสื้อมาแจก เป็นเสื้อแชมป์นะคะแจกสองรางวัลสุ่มแจกลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
สุ่มแจกสองวันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ในปัจจุบันคือเอ่อเมื่อก่อนนะลูกค้าเข้าใจว่ารถสามล้อคือสามล้อแดง
อ่ะ
อ่าใช่เพราะว่าสามล้อแดง มันค่อนข้างแพร่หลายก่อนอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ยังมีลูกค้าอีกหลายท่านที่ยังไม่รู้ว่าสามล้อแบบบรรทุกเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงอ่ะสามล้อเครื่องยนต์นะคะเป็นสามล้อที่มีรูปร่าง หน้าตาเป็นแบบประมาณนี้
คือคือ ด้านหลังมีสองล้อนะครับด้านหน้าก็จะมีล้อเดียวนะครับ
ใช่ค่ะอันเนี้ยในกรณีที่ตัวกระบะอยู่ด้านหลังเนี่ยเวลาขับขี่มันจะ balance ง่ายกว่า
ครับ
เวลาเราเลี้ยวเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้แรงเยอะเหมือนรถสามล้อแดงอืม
อืม ครับ คือไม่ต้องกลัวล้มนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ลูกค้าเข้าใจเนี่ยเอ่อรถสามล้อเนี่ยคือรถตุ๊กตุ๊กหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สามล้อเครื่องยนต์อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้หมายถึงรถสามล้อหรือตุ๊กตุ๊กตุ๊กนะคะ อืม
บางทีอาจจะเข้าใจว่าเป็นรถตุ๊กๆหรือเปล่านะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นก็คือรถตุ๊กตุ๊ก อืม แล้วก็ในกรณีรถตุ๊กตุ๊กมันใช้โดยสารอย่างเดียวบรรทุกคน
อืม
อย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่สามล้อเครื่องยนต์ในที่นี้ไม่ใช่สามล้อที่ใช้สำหรับให้คนนั่งแล้วรับส่งไปในสถานที่ต่างๆแต่เนี้ยก็แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมยังไงใช้บรรทุกคนก็ได้นะคะแต่ก็ต้องไปทำที่นั่งเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ รถสามล้อเนี่ยค่ะมีขนาดเล็กลงกว่ารถบรรทุกประเภทต่างๆอย่างเช่นรถยนต์มันก็จะมีขนาดใหญ่
ครับ
อืมใช่
แล้วก็ใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะนะครับคือหลัก่ๆง่ายๆเลยเนี่ยคือมันจะคล้ายๆมอเตอร์ไซค์แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะมีกระบะกระบะหลังนะครับเหมือนรถกระบะสี่ล้อนะครับ
ใช ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อ เอ่อการขับสามล้อเครื่องยนต์เนี่ยก็สามารถขับได้สะดวกและคล่องแคล่วกว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่เพราะว่าอย่างบางทีเราเข้าไปในซอยเล็กๆอย่างเงี้ยรถยนต์หรือว่ารถบรรทุกมันก็อาจจะไม่สะดวกค่ะแล้วก็ อืม
มันก็คือได้เปรียบในแง่ของตัวขนาดมิติตัวรถเล็กลงนะครับ
ใช่ค่ะความคล่องแคล่วในการขับขี่นะคะ แล้วก็เอ่อ
สังเกตง่ายๆเลยถ้าสามล้อเนี่ยก็ต้องมีตัวนี้นะครับตัวแฮนด์บาร์นะครับ
ใช่
เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับก็คือเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างนะครับแต่แค่ว่าจะมีสามเอ่อสองล้อด้านหลัง
อืม
แทนที่จะปกติจะเป็นล้อเดียวแล้วก็จะมีกระบะติดเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะมัน อย่างเราขับรถมอไซค์เงี้ยรถมอไซค์ก็บรรทุกได้ไหมบรรทุกไม่ได้ใช้โดยสารโดยสารได้อย่างเดียวอย่างแบบไปซื้อของตลาดเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยทำได้แต่ว่าอ่าถ้า
ใช่
ในกรณีที่เป็นรถยนต์แล้วเวลาเราจะแบบขนของแบบอ่าอย่างสมมุติว่า กล่องสักสองลังเอารถยนต์ไปก็ไม่คุ้ม
อืม ครับ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปก็ไม่เหมาะ
อืม
อืมให้เอ่อสามล้อเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะในการบรรทุกก็คือมัน ลัดเลาะเข้าไปตามตรอกซอกซอยได้แล้วก็เอ่อ มีราคาที่ถูกกว่ารถใหญ่อ่ะ
ครับ
ด้วยที่ขนาดรถเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ
คืออันนี้เนี่ยที่เรามาทำความรู้จักก่อนเนี่ยเผื่อบางคนเขายังไม่รู้จักรถสามล้อ
ใช
นะครับเผื่อยังคิดไม่ออกว่าอาจจะนึกว่าเป็นรถตุ๊กๆหรือเปล่านะครับ
่ หรือว่าสามล้อแดงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอันนี้แต่ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำว่าตัวความความรู้จักกันก่อนครับว่าตัวสามล้อเนี่ย บรรทุกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีสองล้อด้านหลังแล้วก็หนึ่งล้อด้านหน้านะครับมีแฮนด์บาร์นะค่รับควบคุมเหมือนมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวรถเนี่ยหลักๆเลยก็จะมีกระบะหลังติดมาแบบนี้นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
เป็นกระบะนี่นะฮะแต่กว้างใหญ่ก็ไม่เท่ากันฮะแล้วแต่รุ่นครับแต่นี้เราก็ให้ดูก่อนรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะรถสามล้อเครื่องยนต์หรือรถสามล้อบรรทุกอะค่ะได้ถูกผลิตออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานของผู้คนที่อยู่ ในวงการอุตสาหกรรมเกษตรกรรม การขนส่ง การค้าขายและ กิจการอื่นๆนะคะ ที่ต้องการหารถบรรทุกเอาไว้ใช้ขนของในจำนวนไม่มาก เพราะว่าสามล้อเครื่องยนต์มันมีขนาดเล็ก แล้วก็ ขับไปในพื้นที่ที่รถกระบะหรือรถบรรทุกคันใหญ่ๆเข้าไม่ถึงนะคะ เช่นการขนอุปกรณ์ในการทำการเกษตรเพื่อไปใช้ในไร่ในนา บางทีเอารถยนต์ไปก็คันใหญ่ไปบางทีก็เข้าไม่ได้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ในกรณีที่ใช้ในการค้าขายแบบเคลื่อนที่นะคะ รถสามล้อสามล้อสามารถขับไปในจุดที่ต้องการขายของได้นะคะ อย่างบางทีเราจะขับรถไปขายแบบกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถมอไซค์ มันก็บรรทุกได้แค่ตะกร้าหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะได้น้อย มันทำให้โอกาสในการหาเงินของเรา มันมีจำกัด
อืม
แต่ว่าถ้าเราเพิ่มขนาดรถให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะรถบรรทุกได้เยอะขึ้น แล้วก็สินค้ามีหลากหลายมากขึ้น มันก็ช่วยในเรื่อง ค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องเอ่อการบรรทุก แล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้ให้เราด้วยนะคะอืม
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าในในในส่วนของไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีในเรื่องของสิ่งของที่จะต้องส่งเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเข้ามีเอ่อเข้ามามีบทบาทนะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ ใช่ นะคะเอ่อเบื้องต้นน่ะในในส่วนตัวคิดว่าในธุรกิจอะค่ะต้องมีการขนส่งอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนขนส่งคนสินค้า วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ อะไรเงี้ยในแต่ละธุรกิจก็จะมีเอ่อ การขนส่งที่แตกต่างกันไปนะคะ การใช้งานมันก็จะต่างกันไป แต่ก็แนะนำให้เลือกรถที่เหมาะสมกับการใช้งาน ไม่อันนี้ไม่ได้พูดถึงรถสามล้ออย่างเดียวนะคะ พูดถึงรถประเภทต่างๆ อย่างแบบถ้าเอารถสามล้อไปบรรทุกอิฐพาเลทนึงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ใช่ครับ
อ่า จะเอารถกระบะมาบรรทุกสีสองลังในโกดังอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสม เพราะว่าเอ่อมันก็จะเปลืองน้ำมันด้วยค่ะ
ครับใช่ครับโอเคครับอันนี้เราก็คร่าวๆแล้วทีนี้รู้จักกันแล้วเดี๋ยวเรามาจะมาเจาะลึกครับแต่ละ อ่าสี่อย่างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่าสีธุรกิจนะคะ
สี่ธุรกิจนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตตอบเม้นต์ก่อนนะครับมีลูกค้าทักเข้ามานะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับกดกดอะไรนะกดหัวใจใช่ไหมครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตดูแชทนิดนึงนะครับ คุณชาลีนะครับบอกว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับที่เราทำการไลฟ์อยู่เนี่ยคืออยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่อำเภอเมืองครับ คุณสุภกิจบอกว่ามีระบบผ่อนไหมครับอันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนครับ สนใจคุณ คุณอะไรวิไลวันนะฮะบอกสนใจรุ่นราคาเท่าไหร่คะ สนใจรุ่นคืออันเนี้ยคือรถเราค่อนข้างมีหลายรุ่นนะครับแล้วทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
รบกวนแจ้งนิดนึงครับว่าลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะครับแล้วต้องการใช้งานอะไรนะครับ
อืม อย่างรถสามล้อของแชมป์อะค่ะมันก็จะมีเอ่อ รถหลายรุ่นนะคะ
ครับ
มันก็จะมีเอ่อรถไฟฟ้าก็มีค่ะแล้วก็รถน้ำมันก็มีรถแต่ละรุ่นก็จะเหมาะกับธุรกิจหรือประเภทการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะอืมอย่างอ่าธุรกิจแรกเลยจะเป็นธุรกิจงานขนส่งนะคะ
ใช่ครับ
อืม
ขนส่งอย่างเช่นอะไรบ้าง
พัสดุ อาจจะเป็น
สิ่งของ สิ่งของต่างๆนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
นะครับผม
ก็
คุณเสียต้อมบอวินบอกว่าจะส่งฟรีไหมครับอุดรธานีนะครับ
เอ่อ คิดค่าจัดส่งตามระยะทางจริงนะคะแต่อุดรน่ะยังไม่มีตัวแทนค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าตัวแทนที่ใกล้ๆก็น่าจะเป็นเอ่อ
ก็จะเป็น สกลสกลนครนะครับหนองบัวลำพูนะครับ
อ๋อประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อแนะนำให้ลูกค้าซื้อกับตัวแทนใกล้เคียงดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีอะอย่างลูกค้าอยู่เอ่อภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะถามว่าเราขายไหมขายค่ะแต่ว่าค่าจัดส่งมันก็จะสูงนิดนึงค่ะด้วยระยะทางนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
สนใจรถไฟฟ้านะคุณเสียต้อมนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มมาเริ่มเรื่องอันแรกคือขนส่งไปยังออกขนส่ง
เมื่อกี้ก็คือเรื่องงานขนส่งใช่ใช่ค่ะแล้วก็ธุรกิจที่สองนะคะเป็นเอ่อธุรกิจร้านอาหารข้างทางหรือเอ่อ
ขนส่งนะครับโอเคครับ
ฟู้ดทรัคประมาณนี้ค่ะ
อืม กำลังท็อปฮิตเลยฟู้ดทรัคนะครับ
ใช่ค่ะมีลูกค้าเอ่อเข้ามาสอบถามกันเยอะเพราะว่ามีเคสที่ลูกค้าบอกว่าเออเนี่ยเขาตั้งขายอยู่เนี่ยแหละตั้งขายประจำอยู่เป็นที่ประจำนะคะแต่ทีเนี้ยอยากอยากทำเป็นฟู้ดทรัคมากกว่าเพราะว่าฟู้ดทรัคมันเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่า
คือหนึ่งนะฮะถ้าใช้ในเรื่องตัวสามล้อนะหนึ่งคือประหยัดต้นทุน
อ่า
นะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยจะไม่เท่ากับรถใหญ่นะครับแล้วรถเล็กคือได้เปรียบคือมันจะ
ใช่ อ๋อ
หมายถึงว่า
ลัดเลาะเข้าซอยได้ง่ายใช่ค่ะ
เข้าอ่าลัดเลาะเข้าซอยได้ต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัวรถค่อนข้างสั้นเนี่ยก็สามารถจอดที่ไหนก็ได้ครับเข้าออกสะดวกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยก็ ไม่เยอะเท่ากับรถใหญ่นะครับผม
ใช่ค่ะ เอ่อธุรกิจร้านอาหารนะข้างทางหรือว่ารถฟู้ดทรัคอะไรประมาณเนี้ยก็
อืม
กำลังฮอตฮิตอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้
ใช่ครับอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูนิดนึง มีรูปมีรูปนะครับ
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการก็เหมือนหันมาเอ่อทำ Delivery ก็มีหรือว่าทำเป็นเอ่อ รถฟู้ดทรัค เพราะว่ามันทำให้เข้าถึงลูกค้าได้มากกว่านะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับก็ตัวตัวรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับฟู้ดทรัคนะครับ เป็นตู้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถไอศครีมนะครับแบบนี้ นะครับ ก็คือในแง่ของ การตั้งขายเนี่ยทำได้สะดวกสบายนะครับสามารถเปิดตัวตู้แล้วก็ขายของได้เลยนะครับเก็บก็เก็บ่ง่ายนะครับไปไหนก็สะดวกนะครับ
ใช แล้วก็ ธุรกิจที่สามนะคะธุรกิจประเภทอุตสาหกรรม
อืม เช่นอะไรบ้างอย่างพวกโรงงาน
ใช่ค่ะ
โรงงานนะครับ
โรงงาน แล้วก็มันจะมีลูกค้าเอาไปใช้ในโรงงานเอาไปบรรทุกมัน
ครับ
บรรทุก ขยะอะไรประมาณนี้ก็มีค่ะอย่างกรณีที่รถใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าจะดูเป็นรถน้ำรถไฟฟ้าซะมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่รถไฟฟ้ามันไม่มีมลพิษ
อืม ครับ อืม ครับ
ไม่มีควันไม่มีเสียงนะคะการใช้งานในโรงงานหรือว่าพื้นที่ปิดอ่ามันจะอาจจะสะดวกกว่ารถน้ำมันเพราะว่ารถน้ำมันมันจะสร้างควันสร้างกลิ่นแล้วก็มีเสียงรบกวนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ ก็คือตัดค่างบอ่าเขาเรียกว่างบน้ำมันตัดออกไปเลยนะครับ
อ๋อต้นทุนต้นทุนค่ะ
ต้นทุนต้นทุนนะครับ
ก็เสียบชาร์จไฟได้ตามปกติค่ะชาร์จไฟบ้านได้แล้วก็เอ่อชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะมันชาร์จประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะค่าไฟก็ประมาณ
อืม
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บาทประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ
อ่าใช่ในส่วนนี้มันก็จะประหยัดเรื่องต้นทุนในการผลิต
ครับ
ไปนะคะเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเราใช้รถน้ำมันมันก็จะมีต้นทุนค่าน้ำมันในตรงเนี้ยมันอาจจะบวกไปในต้นทุนค่าผลิตอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะในส่วนนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนไปได้ค่ะ
ใช่ครับ ครับก็คือก็แล้วแต่ครับว่ารุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับสมกับลูกค้านะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วพูดถึงอุตสาหกรรมนิดนึง อย่างเช่นพวกโรงงานผลิตสินค้าต่างๆนะครับคือขนส่งระหว่างโกดังเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องใช้รถใหญ่เลยนะครับก็สามารถใช้ตัวรถสามล้อนะครับบรรทุกนะครับส่งของข้ามโกดังได้นะครับผมอาจจะใช้เป็นตัวน้ำมันก็ได้หรือตัวไฟฟ้าก็ได้นะครับผมก็คือจุดเด่นเนี่ยมันในเรื่องของการบรรทุกอยู่แล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ อะไรต่อนะครับ
อืม แล้วก็ต่อไปจะเป็นในธุรกิจด้านเอ่อเกษตรกรรมนะคะอืม
อืม เกษตรกรรมก็อย่างเช่นอ่า
เอารถเข้าสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าใช้ขนวัสดุที่ใช้ในงานเกษตรนะคะ
เขา อ่า ครับ ครับอย่างจะเช่นอาจจะเช่นเป็นปุ๋ยนะครับหรืออาจจะเป็นยานะครับอะไรต่างๆเนี่ย
เป็นเครื่องตัดหญ้าต่างๆนะคะ
ใช่ครับ อันนี้มีใครทายเข้ามายัง
มีมีมีเห็นมีอยู่
วันนี้เกมเราว่าอะไรนะเดี๋ยวขอทวนเกมอีกทีครับ
อ๋อวันนี้เราให้ลูกค้าบอกประโยชน์ของรถ สามล้อมาคนละหนึ่งข้อ
คนละหนึ่งข้อเนาะโอเคครับ
ใช่ค่ะอย่าลืมทำตามกติกานะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ
ครับผม ครับ สุ่มแจกสองรางวัลนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็เมื่อกี้เราอยู่ในหัวข้อเอ่อการใช้รถสามล้อใน ธุรกิจเกษตรกรรมนะคะอ่ะอันเนี้ยเอ่อมันไม่ได้หมายถึงว่าการเอาไปใช้ในไร่ในนาอย่างเดียว
ครับ ครับ
มันมีทั้งการเก็บเกี่ยวพืชผล
อืม
อ่ะอันเนี้ยมันก็อาจจะเกี่ยวในเรื่องกับอุตสาหกรรมด้วย
อ่าคือเหตุผลที่ลูกค้าตัดสินใจคืออะไรไหมรู้ไหมฮะก็คือ ตัวรถเนี่ยสามารถเข้าไร่เข้าสวนได้คือเราไม่ต้องใช้รถใหญ่ออกนะครับผมเพราะว่าตัวรถค่อนข้างเล็กเนี่ยสามารถบรรทุกเอ่อ
ใช่
เขาเรียกอะไรผลผลิตนะครับออกมาจากไร่นะครับโดยที่ไม่ต้องงอรถใหญ่เลยนะครับผมและการกินน้ำมันเนี่ยก็จะค่อนข้างประหยัดทีเดียวนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางทีเราใช้รถกระบะเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าบางทีทางมันเละมันอาจจะแบบสร้างแบบหลุมหรือหล่มอะไรอย่างเงี้ยไว้ในไร่ในสวนได้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมและตัวรถค่อนข้างเบานะครับแล้วก็มันก็จะไม่ทำให้เกิดถนนเสียหายอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ มีลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
ครับ อ่ะคันไหนครับถ้า ถ้าวันนี้ที่เรานำมาอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างๆเราสองสองรุ่นเนี้ย
อืม
จะเป็นรุ่นที่ใช้น้ำมันนะครับผม ด้านอ่าคันสีแดงเนี่ยจะเป็นรุ่นอ่า
สมาร์ทร้อยสิบ
สมาร์ทนะครับร้อยสิบนะครับผมราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับส่วนด้านซ้ายผมมือได้ ซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นรุ่นใจแอนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนโฉมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย ครับ
อืมใช่ค่ะเดี๋ยวไลฟ์หน้าเราอาจจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อรถรุ่นใหม่เพราะว่า
ครับ อืม
ในช่วงปีนี้ทางบริษัทได้มีการนำรถรุ่นใหม่เข้ามาอยู่นะคะมีการพัฒ
หลายรุ่นเลยนะครับ
แล้วก็มีการพัฒนารถรุ่นเดิมที่เรามีอยู่พัฒนาให้มันดีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อ
ครับ พัฒนาอย่างเช่นอะไรมั่งมีตู้มีหลังคา
ใช
ใช่จากเดิมที่ไม่มีนะครับ
่ค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเครื่องยนต์หรือว่ารูปโฉมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พัฒนาให้มันทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นนะ
อ่ะอย่างเช่นไฟฟ้าอาจจะเป็นมอเตอร์วัตต์เยอะขึ้นนะครับผมเพิ่มแรงบิดขึ้นอะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แต่วัน
เราก็แปะไว้ก่อนครับ
ใช่แต่วันนี้เราให้มาดูสองรุ่นนะคะ
ครับ หมดแล้ว หมดแล้ว
ใช่
ก็เอ่อ เอางี้ครับในในเรื่องของการใช้งานเนี่ยทีนี้เราก็พูดพูดถึงสี่หัวข้อนะครับว่า อ่า รถที่ใช้ในในด้านของการ
ประกอบธุรกิจ
เรียกว่าอะไรประกอบธุรกิจต่างๆนะครับสี่สี่เขาเรียกว่าสี่อะไร
อืม สี่ธุรกิจ
สี่ธุรกิจนะครับผมทีนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นเลยถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอยากจะหารถใช้สักหนึ่งคันนะครับผมก็คือก็ต้องก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะคือลูกค้าเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าจะเอารถไปใช้เกี่ยวกับอะไรนะครับผม่ถ้าใช้เป็นค้าขายก็อาจจะแนะนำเป็นน้ำมัน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ หรือถ้าเป็นขนส่งเบาๆนะครับไม่ต้องการเสียงไม่ต้องการควันก็อาจจะแนะนำเป็นไฟฟ้านะผมเพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละ ขนาดเนี่ยมันจะต่างกันต่างการใช้งานครับผม
ใช่ค่ะอ๋อ
ทีนี้เนี่ยครับ
มันมีอีกธุรกิจหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือโรงแรมรีสอร์ทนะคะอ่ะ
อืมในวัดด้วยวัดก็มีนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ในหน่วยงานโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็วัดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องการใช้งานนะคะอย่างในรีสอร์ทหลักๆเลยก็คือแน่นอนเรื่องเสียงรบกวนอ่าลูกค้าก็จะมองเป็นรถไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ในในกรณีลูกค้ารีสอร์ทเนี่ยที่มีการพูดคุยกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ลูกค้าค่ะจะใช้ไปบรรทุกพวกเอ่อของที่อยู่ในรีสอร์ทอาจจะเป็นผ้าห่มที่นอนหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม หรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะในกรณีที่ใช้รถมอไซค์ไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเอ่อด้วยขนาดที่นอนมันอาจจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่บรรทุกไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าไปใช้รถยนต์มันก็จะมีเสียงรบกวนมีควันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็
ครับผม
บางทีรีสอร์ททางรีสอร์ทอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดที่ว่าให้รถใหญ่เข้าได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะอันเนี้ย
อืมอาจจะเป็นทางเล็กๆทางคนเดินอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอันเนี้ยมันสามล้อมันก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะของ
ครับ ครับ
เอ่อธุรกิจต่างๆค่ะ
ครับ
หลักๆเลยคือเราแนะนำให้ลูกค้าเลือกรถให้เหมาะกับการใช้งานเป็นหลักนะคะ
ครับอันนี้อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ใช่ใช่เอ่ออย่างในปัจจุบันเนี้ยราคาน้ำมันก็ยังแพงอยู่ถึงมันจะลงบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ราคาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่
ใช่ครับ ครับ
อ่าคนณปัจจุบันนะคะลูกค้าหันมาสนใจรถไฟฟ้ากันค่อนข้างเยอะ
อืม
เอ่อไม่ได้หมายถึงรถสามล้ออย่างเดียวนะคะรถเอ่อสองล้อไฟฟ้าสามล้อผู้สูงอายุ
ครับ
รวมถึงรถยนต์ปัจจุบันก็
รถยนต์ สกูตเตอร์ก็ด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ
อ่า ปัจจุบันก็มีการผลิตขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วในกรณีที่เป็นรถสามล้อไฟฟ้าอย่างเงี้ยลูกค้าอาจจะมองว่าอ่าเนี่ยเสียบชาร์จไฟบ้านนะก็คือประหยัดอยู่แล้วค่ะประหยัดแน่ๆเสียบชาร์จครั้งหนึ่งอะค่ะเสียค่าไฟประมาณตีสักสิบสิบสองบาท
ครับ ครับ
วิ่งได้หกสิบกิโลคุ้มค่ะถือว่าคุ้มเลย
อืม ถือว่าคุ้มนะฮะถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ยคุ้มครับ
แต่ ใช่ค่ะแต่ในที่เนี้ย เราลูกค้าก็ต้องกลับไปมองว่าลูกค้าเอ่อใช้งานอะไร
อืม
บางทีลูกค้าใช้งานแบบวิ่งขายของอย่างเงี้ยเราเราก็ก็ไม่แนะนำค่ะเพราะว่า
อ่าถ้าอย่างเขาวิ่งไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำนะครับเราอาจจะแนะนำไปโจน้ำมันแทนนะครับ
ใช่ค่ะในกรณีที่ลูกค้าใช้งานหนักใช้งานเยอะ แล้วลูกค้าเลือกรถไม่เหมาะสมกับการใช้งานมันมันจะเป็นการค่อมงานแล้วมันจะทำให้อายุของอายุการใช้งานของรถมันสั้นลงนะคะ
ครับ ครับ ครับผมแต่มันก็จะมีข้อยกเว้นคือถ้าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยสนใจรถไฟฟ้าจริงแต่ทีนี้ว่าคำนวณระยะทางเนี่ยมันไม่เกิน
อืม
ที่เรากำหนดไว้
ใช่
จริงๆมันก็สามารถใช้ได้นะครับผมตรงนี้ก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ ก็คือหลักๆเลยที่เราพูดมาตลอดก็คือแนะนำให้ลูกค้าเลือกรุ่นรถให้เหมาะสมกับการใช้งาน
อ่า อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงการเลือกรุ่นรถไฟฟ้ารถน้ำมันก็มีนะคะ
ครับ ครับ
รถน้ำมันแต่ละรุ่นมันจะมี น้ำหนักที่บรรทุกได้ต่างกัน
ลูก ใช่ครับเพราะเรามองมันก็สามล้อมาเหมือนกันแล้วทีนี้มันต่างกันในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ รถน้ำมันแต่รถสามล้อน้ำมันแต่ละรุ่นนะคะมันจะบรรทุกได้ต่างกันแล้วก็ขนาดเครื่องยนต์
ครับ
สสมรรถนะรถมันก็จะต่างกันไปตามรุ่นรถนะคะ
ครับ คือครับผม
ในกร ในกรณีที่ลูกค้าบรรทุกเยอะใช้งานหนักบรรทุกแบบห้าร้อยโลแล้วลูกค้าจะเลือกรุ่นเล็กอย่างเงี้ยมันมันก็ถือว่าเป็นการค่อมงานนะคะถามว่า
ครับ อืม
มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ค่ะแต่ว่าการใช้งานแบบรถแบบนี้บ่อยๆอะค่ะมันจะทำให้
อืม
อายุการใช้งานของรถมันสั้นลงนะคะเพราะว่ารถทำงานหนักเครื่องยนต์ทำงานหนักค่ะ
อืม ครับผมทีนี้เนี่ยผมก็จะตอบข้อสงสัยนิดนึงนะครับเกี่ยวกับว่าเอ๊ะเห็นเห็นดูมันก็สามล้อเหมือนเหมือนกันแล้วมันต่างกันตรงไหนนะครับผมถ้าอันนี้หมายถึงรถน้ำมันนะฮะคือหนึ่งนะครับต้องดูขนาดกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะฮะในแต่ละรุ่นนะครับ
อืม ค่ะ
สองนะครับคือขนาดมิติตัวรถนะครับกว้างยาวนะครับไม่เท่ากันนะครับสามก็คือขนาด รับน้ำหนักครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะ ตัวรถแต่ละรุ่นเนี่ยการรับน้ำหนักเนี่ยจะต่างกันของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสอง สองร้อยเก้าสิบสักถึงสามร้อยนะครับก็จะมีถึงจนถึงระดับสี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยกิโลนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะต่างกันโดยชัดเจนนะครับผม
อันนี้เราเราเราพูดถึงการเลือกรถประเภทอื่นๆด้วยนะคะอย่างอาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถสามล้อผู้สูงอายุรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็หลักๆเลยก็คือแนะนำให้เลือกรุ่นรถให้เหมาะสมกับการใช้งานเนาะอย่างบางทีเราไปซื้อรถยนต์เป็นครอบครัวใหญ่แต่ว่าไปซื้อรถเก๋งนั่งได้สี่ห้าคนอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่เหมาะนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม อืม พี่ม่อนบนขุนทศบอกว่าอยากรู้ราคาครับแล้วผ่อนได้ไหมนะครับพี่ม่อนครับรบกวนทักเอ่อพิมพ์มาหน่อยครับว่าอยู่จังหวัดอะไรครับ มีลูกค้าทักเข้ามานะครับบอกว่าเพนคุณเพนสู่วัดนะครับบอกว่าขายของนะครับ คุณจงรักอ๋อถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราช่องทางการติดต่อนะครับเรายังไม่ได้แจ้งเลย
อ๋อ ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางที่ลูกค้ารับชมอยู่ตอนนี้นะคะไลฟ์สดเอ่อเป็นเพจนะคะรถสามล้อแชมป์ค่ะแล้วก็จะมีเป็น
ครับ
ช่องทางไลน์นะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ S I C H M P สาม W ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง ห้า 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 ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีเว็บไซต์นะคะ แชมป์ไทย ดอท คอม อันนี้มันก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทาง YouTube ค่ะ YouTube รถสามล้อแชมป์
อืม
ใน YouTube ก็จะมีเอ่อเป็นคลิปวิดีโอการใช้งาน การดูแลรักษารถ การนำรถไปประกอบอาชีพหรือธุรกิจต่างๆนะคะ ลูกค้าเข้าไปดูแบบเป็นแนวทางได้นะคะ
ครับ อืม เหมือนจะดูเป็น guideline กันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราจะค้าขายเราจะทำรถแบบไหนแต่งยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่ามีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็ไปต่อเติมเพิ่มก็มีมีเยอะค่ะ
ครับ ใช่ครับ มีใครทักเข้ามาไหมครับ ตัวรถเรานะครับสามารถใส่หลังคาได้นะครับเดี๋ยวเผื่อบางบางลูกค้าลูกค้าจะยังไม่ทราบนะครับหลังคาสั้นหลังคายาวเนี่ยเราก็มีหมดนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ในช่วงปีนี้บริษัทเรามีการพัฒนา
ครับ
ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคแล้วก็อำนวยความสะดวกลูกค้ามากขึ้น
ครับ
ในตอนนี้ มีในเรื่องของการผ่อนนะคะเข้ามาแล้วแล้วก็
ครับ อ่า
ตอนนี้ ผ่อน อาจจะยังไม่ได้ทั่วทุกพื้นที่
ครอบคลุมพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ยอาจจะยังเข้าไม่ถึงแต่ตอนนี้ในเรื่องของการผ่อนมีพื้นที่การผ่อนเยอะมากขึ้น
ครับ อืม
เดี๋ยว ไลฟ์หน้าดีกว่าเรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน
อันนี้ผมติดนิดนึงถ้าลูกค้าสนใจจริงๆนะฮะสำหรับดูไลน์นี้เนี่ยรบกวนทักเข้ามาแจ้งจังหวัดนะครับถ้าสนใจรถจริงๆนะฮะ
ได้ค่ะ
ว่าอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเราจะดูพื้นที่ให้นะครับ
ใช่ค่ะเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเอ่อบริการเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ไฟแนนซ์แจ้งว่าบัตรประชาชนใบเดียว
บัตรประชาชนใบเดียวจบเลยนะครับ
อ่า ใช่ค่ะอันนี้เราก็ติดไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ไลฟ์หน้าเรามาพูดเรื่องนี้กันแล้วก็
อ่ะติดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจัดเต็มเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ มันมีรถรุ่นใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราอาจจะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่กัน
ครับเราก็อาจจะทยอยทยอยเปิดทีละรุ่นทีละรุ่นนะครับให้ลูกค้าทราบกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ในเนื้อหาที่เรานำมาเสนอมันก็มีเพียงเท่านี้นะคะใช่ค่ะถ้าลูกค้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมลูกค้าก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้พิจารณาแล้วก็อาจจะนำมาตอบคำถามลูกค้าในไลฟ์ต่อๆไปนะคะอืม
โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ครับ ครับผมโอเคครับวันนี้เราสองคนเนี่ยก็ได้เวลานะครับเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันนะครับวันเสาร์หน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาอาจจะเวลาเดิมนะครับบ่ายสามนะครับผมนี่เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ